ได้เวลาพอสมควรนะครับกราบนมัสการท่านพระนิสิตทุกรูปนะครับ อ้าวเราก็มาเรียนในรายวิชาโพธิปักขิยธรรมวิเคราะห์ หลักสูตร พุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตสาขาวิปัสสนาภาวนานะ ชั้นปีที่สองเทอมที่หนึ่งนะครับ ก่อนที่จะได้ บรรยายในรายวิชานี้นะเนื่องจากเป็นรายวิชาที่ กล่าวถึงหลักธรรม จำนวนมากเลยทีเดียวนะโพธิปักขิยธรรมธรรมะที่ เป็นฝ่ายของ มรรคญาณมรรคปัญญาปัญญาโพธิก็คือปัญญาที่เห็นอริยสัจสี่มีตั้งเจ็ดหมวดสามสิบเจ็ดประการ ซึ่ง หลักธรรมหมวดนี้ท่านนิสิตก็คงคุ้นเคยดีอยู่แล้วนะแต่ว่าที่เรียนนี้ก็จะเป็นเรียนเชิงวิเคราะห์นะเอาอีกแล้วนะก็เป็นเรื่องวิเคราะห์นะเป็นเรื่องที่คุ้นอยู่แล้ว จริงๆก็เรียนมาตั้งแต่เด็กอีกเหมือนกันเพราะว่าถ้าพูดถึงการปฏิบัติในทางพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าสอนให้ปฏิบัติอะไรทุกคนก็ต้องบอกให้ปฏิบัติอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยอย่างนี้สอนให้รู้อะไรสอนให้รู้อริยสัจสี่อย่างนี้นะก็เรียกว่าคุ้นกันดีอยู่แล้ว แต่คราวนี้เราจะมาวิเคราะห์กัน ในด้านโพธิปักขิยธรรมนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ดู ในด้าน จุดมุ่งหมายแล้วก็วัตถุประสงค์ของรายวิชานี้ก่อนนะครับว่า เรียนไปแล้ว ควรจะรู้เรื่องอะไรบ้างหรือว่าจะได้องค์ความรู้อะไรบ้างนะครับมีอยู่หกข้อด้วยกันนะครับ ข้อที่หนึ่งเพื่อให้นิสิตเข้าใจความหมายนะ เรียนเรื่องอะไรต้องรู้ความหมายของเรื่องนั้นแล้วก็องค์ธรรมของโพธิปักขิยธรรมต้องรู้องค์ธรรมด้วยนะครับเพราะว่าโดยชื่อ หรือว่าโดยประเภทต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะรู้กันดีอยู่แล้วสติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้า โพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดอย่างเงี้ยนะแต่ว่าองค์ธรรมเนี่ยมันคือยังไงนะ มันก็ ต้องวิเคราะห์เพิ่มเติมขึ้นมานะอันไหนเป็นโลกิยะอันไหนเป็นโลกุตระเกิดกับจิตไหนได้บ้างนะอย่างนี้เนื่องจากว่ากลุ่มโพธิปักขิยธรรมเนี่ยโดยส่วนใหญ่เขาก็เป็นเจตสิกและเจตสิกมันก็เกิดกับจิตและเกิดกับจิตไหนได้บ้างอย่างนี้เป็นต้นนะพอวิเคราะห์ละเอียดลงไปเอ้าเรื่องก็เยอะขึ้นนะเวลาพูดไปเรื่อยๆมันก็พูดได้เรื่อยๆแหละ แต่ว่าเวลาพูดว่าเอ้าแล้วสติปัฏฐานสี่เกิดกับจิตไหนได้บ้างเอาแล้วทีนี้ งงแล้วชักงงแล้วเนี่ยนี่เขาเรียกเรียนแบบวิเคราะห์มันก็ยากขึ้นเนื่องจากว่า โพธิปักขิยธรรมเช่นสติปัฏฐานสี่มันคือเจตสิกไหนสติปัฏฐานสี่เจตสิกอะไร เกิดกับจิตไหนนะเอาละทีนี้นะ มันก็จะต้องวิเคราะห์เพิ่มเติมขึ้นไปเกิดกับจิตได้เท่าไหร่อะไรบ้างในตอนปฏิบัติเริ่มต้นนี่เกิดกับจิตได้กี่ดวงอย่างนี้เป็นต้นนะประมาณนี้นะครับ ข้อที่สองเพื่อให้นิสิตเข้าใจความสำคัญของโพธิปักขิยธรรมนะโพธิปักขิยธรรมนี้สำคัญยังไง นะครับมีอยู่ในพระไตรปิฎกเยอะแยะเลยนะครับผมก็ได้บรรยายความสำคัญประเภทความหมายต่างๆ พิมพ์เป็นเล่มหนังสือไว้นะให้ท่านนิสิตได้ไปอ่านประกอบเข้าไปนะฉะนั้นในการเรียนก็จะวิธีเรียนก็ไม่ใช่อาจารย์จะอธิบายอย่างเดียวเนื่องจากว่า เราชั้นปริญญาเอกแล้วจะมีให้ไปอ่านเองด้วยจะให้นำมาเสนอด้วยจะได้ความรู้หลายแบบนะครับ เพื่อให้นิสิตเข้าใจการวิเคราะห์และวิธีการแสดงโพธิปักขิยธรรมในแง่มุมต่างๆที่หลากหลายนะครับ ข้อที่สี่เพื่อให้นิสิตเข้าใจวิธีการแจกแจงขยายความโพธิปักขิยธรรม ในแบบต่างๆนะวิธีการแสดงนะว่าเขาแสดงกันยังไงวิธีการแจกแจงขยายความว่าเขาขยายความกันเป็นแบบไหนได้บ้าง ซึ่งมีเยอะแยะเลยนะ ซึ่ง บางทีที่เราเคยเรียนก็อาจจะรู้จำกัดแค่แง่ใดแง่หนึ่ง ถ้าหลายๆแบบเช่นเราไปเรียนคัมภีร์วิภังค์เนี่ยมีทั้งสุตตันตภาชนีอภิธรรมภาชนีปัญหาปุจฉกะอย่างนี้นะก็จะหลายแบบยิ่งขึ้นไปนะ ในแบบของคัมภีร์ยมกะคัมภีร์ยมกเขาก็จะถามตอบอะไรเงี้ยนะครับ ข้อที่ห้าเพื่อให้นิสิตเข้าใจการเชื่อมโยงโพธิปักขิยธรรมไปสู่การปฏิบัติวิปัสสนาภาวนานะครับฉะนั้นสี่ข้อแรกของจุดมุ่งหมายนี้ก็จะเรียนเรื่องโพธิปักขิยธรรมแง่มุมต่างๆนะครับ เรื่องที่ห้าก็เนื่องจากหลักสูตรเราเป็นหลักสูตรวิปัสสนาภาวนามุ่งเน้นปฏิบัติวิปัสสนา ก็เมื่อเรียนโพธิปักขิยธรรมก็ เชื่อมโพธิปักขิยธรรมไปสู่การปฏิบัติภาวนาว่ามันเชื่อมกันตรงไหนมันเริ่มต้นกันยังไงจะทำให้สมบูรณ์ยังไงนะอย่างนี้อย่างเช่นสติปัฏฐานสี่เนี่ยจริงๆเขาก็มีโพธิปักขิยธรรมอยู่แล้วสามตัวตอนนั้น มีอาตาปีสัมปชาโนสติมานะอาตาปีก็สัมมาวายามะสัมปชาโนคือสัมมาทิฏฐิสติมาคือสัมมาสติอย่างนี้เป็นต้นแล้วเขาทำให้สมบูรณ์กันยังไงนะอย่างนี้ได้ญาณไหน โพธิปักขิยธรรม มีจำนวนเท่าไหร่อย่างนี้สามารถที่จะวิเคราะห์ได้อย่างนี้เป็นต้นนะเพราะถ้าเราเรียนวิปัสสนาไปอย่างเดียวบางทีก็เรียนญาณปัญญาดุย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 ไปนะ ถ้าไม่วิเคราะห์มันก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะเรียนเอ้าเรียนโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดไม่รู้อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อย่างนี้เป็นต้นนะแต่ถ้าเรียนแบบวิเคราะห์เราก็จะได้ อธิบายได้เข้าใจได้แจกแจงได้ นะครับพอเรียนไปแล้วก็หลักสูตรเราเป็นหลักสูตรวิปัสสนาภาวนาก็เชื่อมโยงนะครับหกเพื่อให้นิสิตเข้าใจความสอดคล้องกันของโพธิปักขิยธรรมกับการปฏิบัติสติปัฏฐานสี่นะก็คือทำเรื่องเดียวกันเนื่องจากสติปัฏฐานสี่นี้เป็นฝ่ายการฝึกตัวรู้ฝ่ายฝึกอริยมรรคนะถ้าเป็นเรื่องอริยสัจสี่นี้เป็นฝ่ายตัวถูกรู้เป็นฝ่ายขันธ์ห้าอายตนะสิบสองธาตุสิบแปดให้อย่างลงสู่อริยสัจส่วนพวกโพธิปักขิยธรรมเนี่ยทำสติปัฏฐานสี่สมปัฏฐานสี่เป็นต้นให้อย่างลงสู่มรรคแปดมันคนละข้างกันนะเราจะได้อธิบายเชื่อมโยงกันได้นะครับว่า เอโพธิปักขิยธรรมเนี่ยมันสอดคล้องกับการปฏิบัติสติปัฏฐานสี่ยังไงบ้างอย่างนี้นะครับนี่คือ จุดมุ่งหมายแล้วก็วัตถุประสงค์ของรายวิชานี้นะครับ สำหรับคำอธิบายโดยย่อนะก็มีนิดเดียวก็คือศึกษา วิเคราะห์แล้วก็ เชื่อมโยงไปสู่การปฏิบัตินั่นแหละ ศึกษาวิเคราะห์ความหมายและองค์ธรรมของโพธิปักขิยธรรมทั้งสามสิบเจ็ดประการ นะครับ ในคัมภีร์พระพุทธศาสนาเถรวาทเชื่อมโยงกับหลักวิปัสสนาภาวนาและวิเคราะห์หาความสอดคล้องเชื่อมโยงกับการเจริญสติปัฏฐานสี่นะครับ ฉะนั้นตัวหลักก็คือเบื้องต้นเราก็ต้องเข้าใจความหมายนะเรื่องความหมายก็จะไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เพราะว่า ท่านนิสิตก็เรียกว่าเก่งอยู่แล้วเรื่องความหมายนะเกี่ยวกับโพธิปักขิยธรรมต่างๆนี่นะส่วนความหมายโดยละเอียดในคัมภีร์เป็นยังไงเดี๋ยวค่อยไปเจาะทีละเรื่องทีละเรื่องต่อไปนะครับ องค์ธรรมนี่ก็บางท่านที่เรียกว่าชำนาญทางอภิธรรมก็ไม่น่าห่วงแต่หลายท่านก็น่าห่วงอยู่คือ งงๆอยู่เหมือนกันตรงนี้นะก็เดี๋ยว วิเคราะห์ให้ดูนะครับนะโดยอ้างคัมภีร์ด้วยเป็นเบื้องต้นแล้วก็เชื่อมไปสู่ เนื้อหาในพระไตรปิฎกโดยเฉพาะในพระบาลีนี่สำคัญเลยนะแต่ว่าการจะเรียนในพระบาลีได้เราก็ต้องมีองค์ความรู้เป็นพื้นก่อนเวลาไปอ่านจะได้เข้าใจได้ง่ายนะครับ วิเคราะห์หาความสอดคล้องเชื่อมโยงกับการเจริญสติปัฏฐานสี่นะครับ สำหรับแผนการเรียนการสอนนะครับก็เราก็เรียนกันไปแบบผู้ใหญ่นะยักเยื้องกันไปตามสมควรวันนี้เป็นวันแรกก็ พูดถึงแนวสังเขปรายวิชาซะก่อน พูดถึงวัตถุประสงค์การวัดประเมินผลแล้วก็พูดถึงโพธิปักขิยธรรมความหมายองค์ธรรมความสำคัญก็พูดยักเยื้องกระโดดไปมุมนั้นมุมบ้างมุมนี้บ้างนะก็ ค่อยๆฟังดูนะครับนะต่อมาก็วิเคราะห์โพธิปักขิยธรรมตามแนวคัมภีร์วิภังค์ คัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรคนะแล้วก็คัมภีร์ที่เกี่ยวข้องนะครับ แจกแจงขยายความโพธิปักขิยธรรมแบบต่างๆนะครับ เชื่อมโยงโพธิปักขิยธรรมกับการปฏิบัติวิปัสสนาภาวนาความสอดคล้องกันของโพธิปักขิยธรรม กับการปฏิบัติสติปัฏฐานสี่นะครับ ซึ่งผมจะบรรยายรวมทั้งให้ดูคลิปบ้างหรือว่าให้ สรุปบทเรียนบ้างเนี่ยรวมๆแล้วจะอยู่ประมาณสิบครั้งมากกว่าบ้างน้อยกว่าบ้างตามสมควรนะ อันนี้ก็คือที่ผมจะบรรยายทีนี้เราเรียนแบบผู้ใหญ่นี่ก็จะมีทั้งอาจารย์บรรยายทั้งสรุปงานทั้ง ค้นคว้าวิจัยมานำเสนอนะตั้งแต่สัปดาห์ที่สิบเอ็ดเป็นต้นไปโดยประมาณนะ นิสิตนำเสนอผลการวิจัย การวิเคราะห์พระสูตรเกี่ยวกับโพธิปักขิยธรรมตามที่ได้รับมอบหมายเดี๋ยวผมจะมอบหมาย เกี่ยวกับโพธิปักขิยธรรมแล้วก็พระสูตรให้ไปอ่านพระสูตรแล้วก็ไปวิเคราะห์มาในนั้นๆในพระสูตรนั้นๆส่วนใหญ่จะให้อ่านหลายพระสูตรหน่อยนะส่วนใหญ่จะให้อ่านในคัมภีร์ สังยุตตนิกายมหาวารวรรคพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเก้าเนื่องจากว่าเกี่ยวกับโพธิปักขิยธรรมนั่นแหละแต่ให้อ่านเป็นชุดเป็นชุดนะครับ ตามชุดของโพธิปักขิยธรรมโพธิปักขิยธรรมนี้ก็มีอยู่เจ็ดเรื่องด้วยกันนะก็จะแบ่งเป็นห้ากลุ่ม นิสิตเรามีสิบก็แบ่งกลุ่มละสองกลุ่มละสองนะก็จะมีกลุ่มที่หนึ่งก็เรื่องสติปัฏฐานสี่ให้ไปอ่านพระสูตรเกี่ยวกับเรื่องสติปัฏฐานสี่ นะ ไม่ได้ให้มาพูดสติปัฏฐานสี่แต่ให้ไปอ่านเกี่ยวกับสติปัฏฐานสี่ในพระสูตรนั้นแล้วเอามาพูดให้ฟังว่าสูตรนั้นเขาว่ายังไง สรุปมาสิประมาณนี้นะห้ามนอกเรื่องนะไม่ใช่ให้มาพูดสติปัฏฐานสี่แต่ให้ไปอ่านพระสูตร ที่เกี่ยวกับสติปัฏฐานสี่นั่นแหละอาจจะให้อ่านเป็นห้าสิบสูตรร้อยสูตรอะไรก็ว่าไปเป็นล็อกไว้เลย ให้ไปอ่านตรงนั้นมาแล้วก็สรุปมาสิว่าสูตรเหล่านั้นที่ไปอ่านเขาพูดเรื่องอะไรเกี่ยวกับสติปัฏฐานสี่พูดเรื่องความสำคัญพูดเรื่อง ข้อปลีกย่อยเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรก็ว่าไปนะก็จะได้ความรู้เยอะเลยโดยเฉพาะได้อ่านพระไตรปิฎกนะ ท่านไหนอ่านแล้วสรุปไม่เป็นก็จะหน้ามืดซึ่ง <laughs> ต้องอ่านหลายๆรอบ ฝึกฝึกอ่านพระไตรปิฎกแล้วก็สรุปความนะอย่างนี้ คือถ้าอ่านให้คนอื่นฟังเนี่ยมันง่ายนะแต่อ่านแล้วมาสรุปคำมาพูดให้คนอื่นฟังเนี่ยโอ้โหบางทีมันก็ลำบากเหมือนกันแล้วอ่านหลายๆสูตรแล้วมาสรุปเป็นตกผลึกว่าเขาพูดเรื่องอะไร โอ้โหไอ้นี่ก็ ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันก็ต้องหัดนะเพราะระดับด็อกเตอร์แล้วต้องหัดกันนะต้องฝึกกันนะครับก็เอาวิชา โพธิปักขิยธรรมนี้มาหัดนะก็ท่านนิสิตก็ไปเริ่มแบ่งกลุ่มได้เลยเดี๋ยวผมจะ หาพระสูตรมาให้นะจะจะโพสต์ไว้ให้นะ ก็กลุ่มที่หนึ่งก็เป็นกลุ่มสติปัฏฐาน กลุ่มที่สองก็ สัมมาประธานอิทธิบาทนะกลุ่มที่สองตามเล่มหนังสือนะหนังสือผมจะมีห้าเล่มนะครับ นะตามเล่มหนังสือ
คือว่าอาจารย์ครับถ้าตามหนังสือก็คือว่า รูปละเรื่องละสองจับคู่
ใช่ใช่
ห้าเล่มก็คือว่าสิบรูปพอดีครับ
นะ สิบรูปพอดีใช่กลุ่มที่สามก็
กลุ่มละสอง
อินทรีย์กับพละนะกลุ่มที่ห้าโพชฌงค์กลุ่มที่หกอริยมรรคมีองค์แปด
กลุ่มที่สี่กลุ่มที่ห้าครับมีห้า
นะครับนะ อย่างนี้ก็มีห้ากลุ่มด้วยกันอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือบอกงานไว้ตั้งแต่ต้นเลยจะได้เตรียมตัวเวลาผมบรรยายไปก็ใคร ได้เรื่องไหน ก็โน้ตโน้ตไว้ว่าเอ้ยอาจารย์พูดแบบนี้แบบนี้ จะได้ค้นได้ง่ายนะ <laughs> อย่างนี้นะครับแต่ว่าไม่ต้องซีเรียสเพราะอาจารย์จะบรรยายไปตั้งนานนะแล้วมีงาน ให้ทำด้วยในระหว่างนั้นนะครับฉะนั้น ที่ผมสอนนี่ไม่ต้องห่วงนะมีหนังสือให้เพียบข้อมูลเพียบแถมด้วยงานเพียบด้วย <laughs> ไม่รู้จะถูกใจนักเรียนหรือไม่ถูกก็ไม่รู้นะเพื่อจะได้เป็นด็อกเตอร์นี่ลำบากหน่อยนะครับ นี่ก็มีหลายส่วนนะครับ ฉะนั้นการประเมินผลก็จะมีสามส่วนด้วยกันนะก็มีหนึ่งคืองานระหว่างเรียนนะครับก็ในระหว่างเรียนนี่แหละ ผมอาจจะให้งานไป สรุปบทเรียน สองครั้งสามครั้งสี่ครั้งก็แล้วแต่ผมนะอันนี้กันสี่สิบคะแนนเดี๋ยวผมจะดูอีกทีว่าเอ๊ะผมบรรยายครั้งไหนเรื่องมันยากควรจะสรุปนะเพราะว่ามันเป็นองค์ความรู้ไงบางทีต้องฟังหลายเที่ยว ฟังแป๊บเดียวมันก็ได้ระดับหนึ่ง แต่ เรื่องนี้มันต้องฟังหลายเที่ยวมันจึงจะเข้าใจอย่างนี้ผมก็จะให้ไปสรุปมานะครับอย่างนี้นะ ก็เดี๋ยวผมก็เลือกอีกทีหนึ่งว่าผมจะให้ไปสรุปเรื่องไหนนะครับอันนี้ก็ ตลอดทั้งภาคการศึกษาเลยก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบ คะแนนนะครับงานค้นคว้าวิจัยวิเคราะห์พระสูตรเกี่ยวกับโพธิปักขิยธรรมตั้งแต่ต้นเลยจนกระทั่งนำมาเสนอ ดูลักษณะการนำเสนอการ present งานเตรียมตัวมายังไงอะไรต่างๆนะก็ให้คะแนนทุกกระบวนการเลยนะจนส่งรายงานเนี่ยก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกสิบก็เป็นการเข้าชั้นเรียนมีส่วนร่วมอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือการประเมินผลนะครับ ส่วนเอกสารประกอบการเรียนนะก็ผมก็มีให้แล้วหนังสือชุดโพธิปักขิยธรรม เป็นส่วนประกอบแล้วก็อื่นๆนะ เพราะว่าหนังสือส่วนใหญ่มันก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วนะครับหนังสือเกี่ยวกับ อริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดผมก็มีเยอะเหมือนกันเป็นภาคปฏิบัติก็มีอริยมรรคภาคปฏิบัติอย่างเงี้ยนะก็สามารถที่ไปอ่านได้นะครับไปหามาได้อยู่ในเว็บไซต์นั่นแหละนะครับ อันนี้ สำหรับ ห้องเรียนนะก็เหมือนเดิมเหมือนวิชาอื่นนั่นเองนะครับ นะเพราะว่าท่านนิสิตเรียนกับผม เทอมนี้สองวิชาเนาะ ก็ เข้าไปที่ Facebook นะครับนะแล้วก็ เข้าไปในส่วนของ กลุ่มห้องเรียนคือ ห้อง โพธิปักขิยธรรมวิเคราะห์นะครับ นะก็เข้าไปติดตามไว้ผมก็จะเอางานไปโพสต์ไว้ในนั้นนะครับ นะก็ ในส่วนของ ส่วนที่เป็น โพธิปักขิยธรรมวิเคราะห์นะครับ ตรงนี้ นะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีสมาชิกอะไรนะครับท่านนิสิตก็เข้าไป ผมก็มี คำบรรยายตั้งแต่ปีก่อนๆเนื่องจากวิชานี้ผมก็เคยสอนมา ปีก่อนๆแล้วเรียกว่าไม่ได้เริ่มจากศูนย์นะแต่ว่าอาจจะพูดไม่เหมือนเดิมบ้างเรื่องต่างจากเดิมบ้างเหมือนเดิมบ้างนะแต่ถึงจะเหมือนเดิมมันก็พูดก็อาจจะไม่เหมือนเดิมบ้างตามสมควรไป ท่านนิสิตก็สามารถที่จะไปฟังได้นะ ผมก็มีลิงก์ไว้ให้ใน YouTube นะ เปิดเข้าไปอย่างนี้นะครับก็สามารถที่จะ ไปฟังได้ อย่างนี้นะครับนะก็จะมี ที่บรรยายไว้ เพียบเลยท่านก็ดูหัวข้อดูชื่อเรื่องนะอย่างนี้นะครับ ก็ ไปฟังดูได้อย่างนี้นะ มีให้ครบอะพูดภาษาเราเนาะ <laughs> ข้อมูลเพียบนะแต่ว่าไม่ต้องเอามาหมดนะบางทีมันต้องย่อยนิดหนึ่งนะบางทีก็เอามาหมดโอ้โหทำไมมันหลายอย่างแท้นะมันไม่ไหวนะบางทีนะเอามาพอดีพอดีนะครับ นะบางท่านก็เยอะเหลือเกินแต่ว่างานที่สั่งไม่ยอมทำมันเยอะไงมันเยอะเลยไม่รู้จะทำอันไหน นะอันนี้ก็ต้อง หัด ที่จะ วิเคราะห์เอาเฉพาะส่วนที่จำเป็นหรือว่าส่วนที่อาจารย์สั่งอย่างนี้นะครับ